สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาเลาะชมควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องนี่ก็ตรงครับตอนเย็นวันอังคารเอาวันจันทร์โทษวันจันทร์ที่ 24 มิถุนายน 2567 พี่น้องยามมื้อแลง ตลาดนัดบ้านเชียงหวางก็เปิดให้มีการซื้อขายงัวควายกันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่างัวควายมื้อนี้ งัวน่ะหลายพี่น้องแต่ว่างัว ควายนี่น้อยพี่น้อง ถือว่าน้อยมื้อนี้ถือว่าน้อยกว่าสัปดาห์ที่แล้วหลายธรรมดาเต็มเด้พี่น้องยามแลงเต็มแต่ว่ามื้อนี้ถือว่าน้อยแฮงแล้วก็มีการซื้อขายกันพอสมควรโดยเฉพาะนายฮ้อยเวียดก็ยังเข้ามาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะบ่เห็นนายฮ้อยจากลาวธรรมดานายฮ้อยจากลาวก็จะมาตัดราคากันกับนายฮ้อยเวียดก็ดีถ้ามีนายฮ้อยจากหลายๆประเทศมาก็จะดีพี่น้องแต่มื้อนี้เห็นเฉพาะเวียดนามเดี๋ยวสิสอบถามนายฮ้อยเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งว่านายฮ้อยจากเวียดนามมากันบ่เนาะพี่น้องเนาะก็ มื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลสิพาพี่พาน้อง ออกชมบรรยากาศการซื้อการขายถ้านายฮ้อยเพิ่นสะดวกเปิดราคาก็สิเปิดราคาให้เพิ่นนำเนาะพี่น้องเนาะก็เบิ่งบรรยากาศการต่อรองนี่เพิ่นกำลังต่อรองควาย3ตัวต่อบ่หนีจักเทื่อนั่นกำลังได้ราคาเพิ่นต่อเก่งๆนายฮ้อยจากเวียดพี่น้องนายฮ้อยไทยเฮาก็สู้ๆเนาะพี่น้องเนาะถ้านายฮ้อยไทยเฮาบ่ขายง่ายดึงราคาไว้ราคางัวราคาควาย ชาว ควายเฮาก็จะได้ประโยชน์นำเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับ ราคาควายอาทิตย์นี้ที่ผมเปิดราคามาก็ถือว่า ต่ำพอสมควรอยู่เด้พี่น้องตัวละ 2,500 ก็ยังมีพี่น้องบักผู้น้อย 2,500 ก็ยังมีก็ถือว่าราคาต่ำพอสมควรอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าราคามันเป็นจั่งซี้แล้วก็ผลกระทบก็จะตกกับทุกฝ่ายเด้พี่น้อง เริ่มจากเกษตรกรนี่ก็กระทบเลี้ยงมาการลงทุนต้นทุนการผลิตก็จะแพง มาขายถูกพี่น้องบ่คุ้มค่ากับการเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะ ค่าแรงในการเลี้ยงค่าอาหารค่านั่นค่านี่อู้ยเนาะบ่คุ้มทุนคันตัวละ 2,500 จั่งซี้คือผมเปิดราคาเมื่อกี้นี่ โอ้ถือว่าราคาถูกแรงนะพี่น้องประมาณนั้น มีกระทบอันดับแรกเลยคือผู้เลี้ยงต่อมาในฮ้อยเพิ่นก็กระทบเด้พี่น้องในฮ้อยเพิ่นซื้อมาขายก็ขายยาก ซื้อมานำพี่น้องสมมุติตัวละ 2,500 เพิ่นอาจจะซื้อมาประมาณ 2,000 เพิ่นก็จะมากำไรตัวละ500ยังยากพี่น้องบ่ทันมีผู้ซื้ออยู่ประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ผู้เอาไปต่อก็สิเอาไปต่อยากเพราะฉะนั้น มันตันปลายทางเพิ่นว่าเพิ่นเว้าเมื่อกี้นี้ในฮ้อยเพิ่นว่าตันอยู่ปลายทาง เมื่อราคาปลายทางมันตัน มันก็จะกระทบกะถอยกลับมาตลอดถอยกลับมาถอยกลับมาราคาก็จะตันลงมาเรื่อยๆเนี่ยกระทบกันไปเบิด ผู้เลี้ยงก็ กระทบ นายฮ้อยก็กระทบ นายห้างนายฮ้อยกระทบเบิดพี่น้อง แล้วก็ กระทบไปเบิดครบวงจรเลยครบวงจรกระทบกันไปเบิดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่า ราคาควายเฮ็ดจั่งใดมันสิกระเตื้องขึ้นเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดจั่งใดสิกระเตื้องขึ้น ทุกฝ่ายเฮ็ดจั่งใดสิซอยกันจั่งใดพี่น้องซอยกันคิดเนาะพี่น้องคอมเมนต์กันมาผู้ใดมีแนวคิดดีๆนอกจากรัฐบาลเพิ่นซอยแล้ว ผู้ใดสิซอยกันได้อีกแน่ชาวควายเฮาสิซอยกันได้ในแนวทางใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ลองคอมเมนต์กันมาเนาะพี่น้องเนาะแต่รัฐบาลนี่ช่วงนี้ยังเงียบอยู่นะพี่น้องเนาะยังเงียบอยู่ยังบ่ทันมีมาตรการเข้ามาซอยเหลือ ก็ถือว่ายังลำบากอยู่เกษตรกรเฮาเนาะพี่น้องเนาะว่านี้เกษตรกรเฮาสิซอยเหลือกันได้ในแนวทางใด ก็ลองคิดเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะราคามันจั่งสิบ่ตกไปกว่านี้ถือว่าตกแฮงแล้วจะบ่ตกไปกว่านี้อีกนะพี่น้องซอยกันเนาะพี่น้องเนาะผมนี่เป็นคนเลี้ยงงัวพี่น้องคนเลี้ยงงัวแต่ควายนี่ผมบ่เลี้ยงแต่ว่ามาเบิ่งแล้วก็ คือกันสภาพบ่ต่างกันงัวกับควายพี่น้องราคาก็บ่ต่างกันหลาย เนาะราคาก็ถือว่าตกคือกันอยู่ก็เฮ็ดจั่งใดได้เนาะพี่น้องเนาะ จะอั้นไว้ก็ผู้ลางคนก็จำเป็นนะพี่น้องเนาะก็ซอยกันบอกว่าอั้นไว้อย่าฟ้าวขายมันถูกอยู่ถ้าขายยามมันราคาแพงก็อั้นบ่ได้เด้พี่น้องคนความจำเป็นของแต่ละคนบ่คือกันผู้จำเป็นเพิ่นก็จำเป็นต้องขายนะพี่น้องเนาะก็ต้องขายขายถูกก็ขายเพิ่นว่านะประมาณนั้น ก็เลยได้ขายนะพี่น้องเนาะ ความจำเป็นของเราของแต่ละคนบ่คือกันก็เลยได้ขายเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะซอยกันคอมเมนต์มาไปเบิ่งอีกทางหนึ่งพี่น้องควายทางพี่ นะพี่น้องเนาะมาเบิ่งข้างห้อยฟางห้อยฟางคือบ่ไปอยู่เนาะห้อยฟางเห็นไปส่งงัวมื้อหั้นนี่ เห็นเพิ่นไปส่งงัว โอ้มีแต่ตัวงามไว้ของห้อยฟางมื้อนี้พี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปส่งงัวเห็นไปส่งงัวห้อยฟางได้งัวมานำไปขายงัวไปส่งงัวนี่โอ้ขาวคอลอนแคลนเลย ควายห้อยฟางมื้อนี้ สายเนื้อเบิดเลยพี่น้องขาวขาวคอลอนแคลน เดี๋ยวสิสอบถามเพิ่นห้อยฟางเพิ่นบ่มาง่ายบ่สิท่าเพิ่น อ่ะท่าจนเพิ่นมาบ่เนาะ อ่ะ ไปไสน้อห้อยฟางเนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะ ห้อยฟางไปไสลูก อ๋อเพิ่นเอางัวไปส่งอยู่ เพิ่นเอางัวไปส่งอยู่เดี๋ยวสาเพิ่นจะข้าวพี่น้องแม่นเบิดได้ขายหลายแล้วบ่ลูกมื้อนี้ บ่ทันได้ขายอยู่อ๋อบ่ได้ขายอยู่แม่นเบิดเนาะนี่เนาะ แม่นเบิดของห้อยฟางแม่นเบิดประมาณ10กว่าตัวแล้วพี่น้อง งัวผูกอยู่กับแม่นบ่ โอ้งัวเพิ่นก็ได้มาคือกัน งัวห้อยฟางก็ได้มาคือกันพี่น้องควายแหน่งัวแหน่เพิ่นได้มา เดี๋ยวเพิ่นเอางัวไปส่งอยู่เพิ่นได้ขายงัวเห็นเพิ่นย่างจูงไปอยู่มื้อหั้นเดี๋ยวรอเพิ่นจะข้าวพี่น้องเนาะ อ้าวมาเห็นห้อยบอนกับห้อยแหก มาหาซื้อบ่ฮู้ได้บ่โอ้ได้ควายมาตัวนึง <laughs> ห้อยแหกเดี๋ยวไปเปิดราคากับห้อยแหกก่อน สวัสดีครับเป็นจั่งใดมื้อนี้ได้หยังมาอยู่บ่
ได้แม่ท้องแม่หนึ่งครับ
ใจทางนอกบ่โอ้ทางนอกเดี๋ยวจะสิให้ห้อยแหกพามา ห้อยบอนจูงมานี่ห้อยบอน <laughs> ห้อยบอนเพิ่นกำลังต่อรองกันบ่ หรือกำลังต่อบ่ตัวนี้
ตัวอยู่
โอ้เพิ่นกำลังต่อในห้อยอยู่นึกว่าของห้อยบอนได้มา
วีเท่าไรจะขายเขา
อ่ะ
โอ้ก็บอกเป็นตัวเลขโอ้ก็จะได้อยู่ซ้ำกัน
<laughs> <laughs> บักผู้น้อยบักผู้น้อยห้อยแฮกกำลังต่อ ห้อยบอนกำลังต่อผู้น้อยสูงค่อยย่อยพี่น้องสูงค่อยย่อยตนโตบ่ดี
ไปขายแล้วแล้วเลย ขายว่าได้สี่แพง
35เพิ่นอยากได้35เป็นตาไปต่อได้อยู่บ่35
มาไปนอน
35ยังแพงอยู่เนาะพี่น้องเนาะ35ถ้าราคาประมาณนี้ ถ้าทุกประมาณนี้เนาะ ถือว่ายังแพงอยู่
ข้ามมึงต้องมาเนี่ย
<laughs> ควายแม่ลูกลูกเผือก
ข้ามมึงเลยราคาอะไรแพง มา28,000ไป โอ้ย27,000ที่มาโอ้ยบ่แม่น6,500 ตัว6,500
<laughs> เบิ่งบรรยากาศการต่อรองของห้อยแฮก <laughs> ห้อยแฮกตัวนั้นตัวแม่บ่ห้อยแฮก โอ้ตัวแม่กับผู้เพิ่นอยากต่อใส่กันแม่กับผู้
ได้2,000เจ้าบาท
กูเกิดมันโก้เดี๋ยวมาไก่กูต้องโก้ไว้มากกว่าอย่างนั้นกูต้ม
2,000เจ้าบาท
มึงอย่ามาไก่กูได้บอกตลาดไหวหนีเหลือต้องมึงมาท่านได้เงินกู
ได้2,000เจ้าบาทว่าเบิ่ง
แม่ลูกกัน24,000 ได้3ตัวบ่
ได้บ่ลูกพี่ เท่าไรถาม
ฮะลูกมัน10,000
ลูกพี่
95
เท่าไรใจแสงเขาไปขาย
เขาซื้ออยู่นี่32เขาจะ35ราคาขึ้นว่า ขึ้น
บักผู้น้อยบักผู้น้อยสายเผือก บักผู้น้อยสายเผือกเดี๋ยวให้เพิ่นต่อรองกันก่อนพี่น้อง เพิ่นอยากได้10,000ว่าซั่นเพิ่นอยากได้10,000ติบ่นี่ผู้น้อยนี่ แม่นบ่โอ้9,500เผือกน้อย9,500เพิ่นอยากได้ ห้อยบอลกินปิ้งไก่แล้วล่ะบ่ <laughs> กินปิ้งไก่แซ่บอยู่บ่ <laughs> ห้อยบอลกินปิ้งไก่เป็นตาแซ่บอยู่ตลาดใด
เขาไม่มากินเนี่ย
โอ้อยู่ตลาดอุบลโอ้อยู่ตลาดอุบล ห้อยแฮกเป็นผู้ทายบ่โอ้ห้อยแฮกเป็นผู้ทายคือบ่ทายขึ้นแน่ห้อยแฮกกินหยัง <laughs>
แพงตอนตัวนี้พี่เขาจะ มาอัดใจกัน เบิดคูเนาะ
บ่ตัวเดียวบอกรอนเขาบอกบ่
บักน้อยน้อยน่ะ
บ่ตัวนี้
โอ้ตัวนี้35 35 35กับ2,500
13,000
เอาไปมันเบิด
35
นี่ก็ตอดพ่อแม่ให้มา
13,500
ว่าจะดึงกระขาดง่ายคนหน่อยๆบ่อย มีใจน้อยเรียกออกกินหญ้าดีดีเด้อเอาหญ้ามันกินได้ไหม เอามาอย่างโซ่เนี่ย บักดอนกินหญ้าดีมัน บ่พ่อหญ้า
บ่ เทิกแหม
ดอนแม่นลูกมันบ่
ครับลูกมัน
โอ้ลูกแม่เผือก
แม่ก็ท้องแล้ว
ลูกดอนแม่เผือก
มองขายหรือเปล่าเป็นตัวเลขน้องห่วย
มึงอย่าไปดิ
มันแม่เป็นลูกมันเนาะ
มัน ฟังมันเลาะดีที่ตายนี่ น่ะ แม่ก็เรื่อง
<laughs> บ่ได้โอ้ได้มาแม่ม่านที่บ่ห้อยแหก
ครับ
ได้แม่ม่านมาที่บ่
แม่บ้านก็อีพอซื้อ
โอ้พอโอ้เพิ่นซื้อมา เพิ่นกำลังต่อรอง
มาที่เอาไว้เนี่ยเต็งเงิน ดอน
<laughs>
ว่ากินแลนรวดแล้วยากับยาพี่ยาป้าบักกันยาป้าบักกันทุเรียนดอก
<laughs>
แม่ทั้งนั้นรวดนะลุง
โอ้แม่ลูกกัน แม่ลูกกัน
โอ้ยต่อท่าน
อืม
3,000 3,500ด้วยนะโอ้ยหิวทั้งแม่ทั้งลูกจังวะ
บ่นี่แม่ตัวนี้
ขนาดละ3,500ที่ซื้อครับอีก10,000
13,500อันนั้นก็13,500พอต่ออยู่เด้นั่น13,500 13,500ตัวแม่เด้พี่น้อง13,500ก็พอซื้อของเพิ่นอยู่เด้ตัวนั้นก็13,500บักผู้น้อย ตัวนี้9,500เผือกน้อยพี่น้องแต่ว่าแม่เพิ่นสองบ่เพิ่นว่าม่านแล้วเด้แม่เพิ่นม่านแล้วพี่น้องเดี๋ยวให้เพิ่นต่อก่อนผมจะสิเปิดราคาให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมาจากไสครับนี่มาจากไสฮึ
ไซมุน
ไซมูลโอ้มาจากไซมูล เพิ่นกำลังต่อรองกันมาจากไซมูลโคกยาวอยู่บ่
แม่นครับ
โอ้โคกยาวแถวโคกยาวหั่นเนาะ
ก็แพงเบิดล่ะว่าจะได้เงินจากตัว
กล้วยก็ปล่อย
ใส่ก่อน
กล้วยก็ปล่อยมัน
อ๋อ มันแคะเนาะควายปล่อยเพิ่นเนาะ
ก็แม่มันดีๆเด้
โอ้นี่บ่แม่
บ่ครับบ่แม่
โอ้บ่แม่นแม่
ห้องมีสองกินยาดี
อ๋อ
เฮ้ยกินยาดีก็ยังนี่ ซื้อมันกินยาดีนะ แม่มันผอมมันขาดยานะจังว่ามันกินยาดี เอาไป
กินยาดีดีกินยาดีของเพิ่น
ส่วนมันแต่ที่สวนสัตว์นั่นแหละ
<laughs>
เอา2,000ไป เอาอยู่เมื่อแรง2,000 มันโมแม่นกูซื้อแพงกูจักคือหยังนี่
เอาแม่ห้อยแฮกควายแม่ตัวขายง่ายอยู่ควายแม่ เพิ่นเปิดใส่กันอยู่บ่นี่ เพิ่นเปิดใส่กันเท่าไหร่
24,000แม่ลูก
24,000แม่ลูกแม่ท้องแล้วเด้24,000แม่ท้องแล้วตัวนั้น13,000บ่
แม่น
13,500เนาะอ่ะเปิดราคาให้ขออนุญาตเบอร์โทรนะครับ
094
094
038
038
6243
6243พี่น้องควายแม่ลูกเด้อพี่น้องแม่ลูกลูกเผือกเด้อพี่น้อง24ตัวนี้13,500พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องนี่อ่ะเปิดราคาให้เพิ่นเบิ่งการต่อรองจากในห้อยแหกกับห้อยบอนห้อยโอง แล้ว ก็มาเปิดราคาให้เพิ่นตัวสีเหลือจังน้อยเพิ่นก็มาเอาดอกนั่น13,500เป็นตาซื้อเด้เนาะโอ้ยควายแม่เนาะ ควายแม่เป็นตาซื้อแฮงเด้พี่น้องนั่นตัวนี้แม่สาวหน่อยเด้พี่น้องแม่สาวเป็นตาเลี้ยงตาเลี้ยงตัวนี้เป็นตาเลี้ยงของเพิ่นอยู่มันงามหน้าตาก็สวยเป็นตาเลี้ยงของเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นก็เวียนมาเอาอีกเลย <laughs> ห้อยแหก <laughs> เพิ่นสิเอาไปต่อยอด แม่ลูกลูกแม่แล้วก็แม่ท้องอีกก็เป็นตาซื้อของเพิ่นพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้เพิ่นมาจากทรายมูลโคกยาวทรายมูลเฮาพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อมันหมานครับผม ย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปนำถ้าเว้านี่คือถ้าห้อยฟางไปนำเด้พี่น้องโอ้แม่ลูกตัวนี้ก็งามพี่น้องแม่ลูกตัวนี้ของห้อยใดน้อนี่แม่ลูกตัวนี้ แม่บักใหญ่ลูกงามครับพี่น้อง บ่ฮู้ของนายห้อยใดน้อนี่พี่น้องเนาะมาเบิ่ง นี่ เอ้ยท้องแม่อ่างลางลูกชายงามพี่น้องแม่บักใหญ่เบิ่งวงเขาเขาวงเดือนของนายห้อยผู้ใดน้อของห้อยใดน้อ งาม ลูกงามงามพี่น้องพู้นน่ะ ลูกชายงาม เพิ่นผูกไว้เด้อพี่น้องเพิ่นผูกไว้พู้นน่ะ แม่ลูกลูกผูกงาม บ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องชมเนาะพี่น้องเนาะ พาชมบ่ฮู้ว่าของผู้ใดล่ะพี่น้อง ชมกันเนาะพี่น้องเนาะ ห้อยฟางถ้าห้อยฟางเด้พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นมีควายหลายมื้อนี้เป็นตาเปิดราคาให้เพิ่นนำ ถ้าเพิ่นนานมาเดี๋ยวมันจะค่ำก่อนก็สิลาพี่ลาน้องเนาะพี่น้องเนาะทางนี้ก็เพิ่นก็ผูกไว้อยู่แต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนใหญ่เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ เอาจังซี่เนาะพี่น้องเนาะก็คงสิเอาไว้ต่อยอดมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่นบ้านสว่างชาแนลก็สิมาแต่เช้าพาพี่พาน้องมาเบิ่งการซื้อการขายมาสำรวจราคาควายให้พ่อพี่น้องได้รับชมคือเก่าเด้อเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้มันคงจะถ้าเพิ่นบ่ได้เพิ่นไปส่งงัวบ่มาจักเทื่อห้อย ฟางเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็คงสิฝากไว้แค่นี้ขอให้พ่อพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พอๆกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ